รางวัลคำสรรเสริญเยินยอด้วยคำหวานคำชม เสมือนหมอกควันซึ่งลอยผ่านแล้วก็จางหายเมื่อแสงอาทิตย์แจ่มจ้า หากเธอหลงไหลไปกับสิ่งนั้น อย่าหวังเลยกับความสำเร็จ ด้วยเธอลุ่มหลงอยู่กับสิ่งเพ้อฝัน ที่ผู้อื่นหยิบยื่นให้แต่เพียงเพื่อด้านเดียว คนรักหวานเก็บน้ำตาลขึ้นปีนต้น ระวังตนตีนมือระมัดมั่น หากคบคนป้อนคำหวานไม่ระวัง เกิดพลั้งพลาดจะเจ็บอก เหมือนตกตาล ดินสอพูด 25 มิถุนายน 58 ขีดขีด <laughs> ช่างเป็นบทความที่ประทับใจผมเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ ดินสอ ดินสอ ดินสอคือแทนคำพูดใช่แล้ว ดินสอพูดไม่ได้นี่ นะ แล้วคนเขียนก็พูดไม่ได้ด้วย ก็เลยใช้ เขาเรียกว่าเป็นนามปากกาว่าดินสอพูด ดินสอพูด หนังสือแรงใจในภาพฝันครับ ท่านผู้ชมครับ ทำให้ผมเกิดมิติแห่งความคิด มิติวันเวลาที่ผ่านไปกับมิติวันเวลาในอนาคต มันรวมตัวกันมาเกิดเป็นมิติปัจจุบันเมื่ออ่านหนังสือนี้ขึ้นมาเป็นวิปัสสนาญาณขึ้นอย่างยิ่ง ครับท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปการ อ่านดินสอพูดครับ กับผม ชื่อว่าเทิดศักดิ์ เทิดศักดิ์ผู้กันทอง ผมมีเพื่อนอยู่หนึ่งคนที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมครับได้รู้จัก เขารู้จัก และก็ เป็นที่ เปรียบเสมือนเป็นทหารเอกของดินสอพูดใช่แล้วครับ เชิญพบกับคุณโอเล่ภูกันเพอ ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยโอเล่ผู้กันเพอ ครับสวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีสวัสดี นี่เล่ามานี่สากละครเรื่อง ครับไม่ใช่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรแล้วครับพี่ น้อง ผมเป็นน้องสิผมเป็นน้องสิ พี่นะพี่เทศักดิ์นะเป็นผู้พีเป็นผู้พีผู้พีในที่นี้ บ่ใช่อย่างหรอกคืออายุคนเล่านี่เขาบอกตัวเลขเนี่ยมันไม่ต้องไป นะคนเล่าเนี่ยมันอย่าไปนับตัวเลข <laughs> อายุไม่ใช่ตัวเลขนะอายุคือบอกว่าสังขารเนี่ยมันร่วงโรยไปเท่าไหนประมาณนั้น แต่หัวใจของบุคคลนี่คนเราเนี่ยไม่ว่าจะแก่จะเฒ่านะโอ้ยคนเนี่ยก็บอกว่าจะแก่จะเฒ่า หัวจิตหัวใจ หัวจิตหัวใจที่มันอยู่ในข้างในเนี่ยมันจะเก็บความรู้สึกไว้เก็บความรู้สึกไว้นะไม่ว่าความดีความชั่วที่เราทำมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็เก็บมาไว้ทั้งหมดนั่นพอเก็บมาไว้ทั้งหมดมันก็เป็นอนุสัยเป็นอนุสัยเก็บสะสมหมักหมมเข้าไป <laughs> น้องโอเล่ ผู้กันเพ้อ มาปุ๊บนี่ก็บรรยายเป็นตุเป็นตะเลยนะ การบรรยายก็คือการกิจจินตนาการนะท่านอาจารย์อูด อาจารย์ไพศาลมีสุนทรผู้เป็นบรมาจารย์ อ๋อเป็นบรมาจารย์แสดงว่าผู้กันเพ้อนี่มีอาจารย์เยอะแยะมากมายอ๋อมีคนเดียวนี่แหละ <laughs> ตั้งเป็นบรมาจารย์เลย อ๋อ บรมาจารย์ใช่ นี่แหละนะ ผู้กันก็เพ้อนะสีสันลายเส้นก็เพ้อเจอ <laughs> มาเจอดนตรีก็ เพ้อฝันไปอีกแบบหนึ่งเนี่ย งานศิลปะเนี่ยนะ คุณโอเล่ครับงานศิลปะนี่มันจะต้องก็คืองานที่ผมก็ได้อ่านดินสอพูดเอาไว้นะฮะก็จำไว้ก็มาพูดกันเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราอ่านแล้วมันจะโดนใจครับ ในบางข้อความในบางประโยคที่เขียนมา มันเหมือนกับมันโดนฮะ กับโดนใจโดนใจโอ้ยโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบในงานศิลปะผู้ที่ชื่นชอบในงานเขียนนะแต่ท่านเคยเบิงเคยอ่านของ ศิลปินวรรณกรรมนะครับวรรณกรรมของประเทศของเรา <laughs> ประเทศไทยเราเนี่ยตั้งแต่ย่าครอบตั้งแต่หลวงวิจิตรวาทการเลยนะครับอ่านแล้วก็ ทมยันตี อันนี้ ผู้กันเพออ่านหนังสือ พวกนี้ด้วยหรือโบราณนะผู้กันเพอโอ้ย ผู้กันเพอเนี่ยอย่าลืมว่าแม่จะผู้กันเพอเนี่ยจะเล่าเป็นพ้นภาษาสำเนียงที่บอกว่าคนไทยเล่าเนี่ยมันมีสี่ภาค ใช่มีสี่ภาคเพราะมีสี่ภาคเนี่ยกว่าจะเล่าจะรวมกันได้เป็นประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องนั่ง มาตั้งแต่เราเป็นเมืองหลวงมาตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาและเสียกรุงและ เสียกรุงศรีอยุธยาแก่ พม่าตั้งสองครั้ง ครั้งแรกในสมัยพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดินี่ก็เกิดวีรบุรุษของ คือว่ามหาราชของกษัตริย์มหาราชของคนไทยแหละองค์แรกก็คือพระนเรศวรมหาราชมาพอไม่ใช่องค์แรกองค์ที่สองมั้งถ้านับตั้งแต่สุโขทัยมา คือพ่อคุณรามคำแหงครับนี่คือวิชาประวัติศาสตร์ ที่ผมมีความรู้ความเข้าใจดี
<laughs> ตอนเรียนเนี่ยผมศึกษาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยของเราการศึกษามันมีปัจจุบันนี้ไม่รู้นะว่าครูบา ในหลักสูตรวิชาการของกระทรวงเขา กำหนดไว้อย่างไรแต่เมื่อก่อนเนี่ยนะ เราเป็นคนไทยเนี่ยป่านนี้อายุก็ประมาณ50กว่าๆเนี่ยนะซึ่งเป็นบุคคลที่เป็นมีภาวะความเป็นผู้นำนะผ่านโลกมามากมายนะแล้วก็ผ่านสังคมการความขัดแย้งความสามัคคีนะสิ่งดีๆในประเทศที่เกิดขึ้นเราก็ขอชื่นชมแล้วก็เราก็มีความเสียใจร่วมกัน
นี่แหละนะประเทศเมื่อประเทศมันมีความแตกต่างกันทางภาษานะ อีสานและภาษาใต้ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ นี่ภาษาใต้ ก็คือการสื่อสารกันภาษาเหนือ ไปไหนเจ้า <laughs> ไปแอวเหนือกันไหมเจ้า เขาพูดยาวๆเขาพูดยาวๆพออากาศมันหนาวมันต้องแรงช้าๆคนใต้เนี่ยอากาศร้อนมันแรงเร็วโอ้ยไปนั่นไปนู่นมันนั่นมากรุงเทพไปนั่นไม่ได้เยอะ เหมือนท่านนายก <laughs> คนใต้พูดเหมือนท่านนายกนะพูดเร็วคิดเร็วนะไปนั่นไปเลยละละละนะ ก็พูดกันคำเดียวสั้นๆแต่คนใต้นี่คือความแตกต่างของภูมิประเทศแต่พี่น้องความแตกต่างของวัฒนธรรมแต่หัวใจของเราคือหัวใจคนไทยเดียวกันนี่ดินสอพูดเอาไว้แล้วขยับขยายความ
ครับ ดินสอพูดไว้เราก็ขยายความเป็นหนังตะลุงขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามชมคลิปของหนังตะลุง อาจารย์พรสิทธิ์ กิ่งทองนะครับขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมลาก่อนครับ
ครับผมลาก่อนกับท่านพี่น้องโอกาสหน้าฝ่าไม่เราก็ไม่ฝ่าไม่ละคลิปไม่เราก็ได้เบิ่งได้ดูกันนะในการแสดงเอาหนังสือของดินสอพูดแล้วมาอ่านให้ฟังแล้วก็ผูกเรื่องนะที่จะตีเรื่องตีเล่านะวาวเล่าความกันไปเมื่อเรื่องเล่าเรื่องเล่าตอนหัวรุ่งตอนหัวรุ่ง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและจบคลิปนี้ เป็นหนึ่งคลิปครับสำหรับ เรื่องราวของ ดินสอพูดขอบคุณอาจารย์ไพศาลมีสุนทรที่ให้ข้อมูลครับ ขอบคุณครับ